สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย นะครับ วันนี้เราอยู่บ้านบ่อคำนะครับ ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ก็มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชม แม่พันธุ์ควายงามสายพัฒนานะครับเป็นแม่พันธุ์ควายเผือกครับพี่น้อง วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับอาจจะ พาพี่น้องเข้ามาถ่ายทำในช่วงค่ำจักหน่อยครับวันนี้ก็มีโอกาสแวะมาเล่นกับปากกับทรายเพิ่นนะครับก็เลยมีโอกาส มาถ่ายทอดความงามให้พี่น้องครับรับชมนะครับ ก็มี พี่ตักครับนำทีมมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวเป็นไงบ้างใดเดี๋ยวสอบถามพี่ตัก ทักทายพี่ตักก่อนครับผมพี่ตักสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นครับ
ครับผมแนะนำตัวพี่น้องเขานะครับว่าเป็นไงมื้อนี้เขาได้มาเยี่ยมมายามอ้ายชายเพิ่น
ครับ ครับ ก็ มื้อนี้นี่เป็นระบบเสื้อไฟเพราะว่าหนึงมาเบิ่งเยี่ยมชมไอ้แม่พันธุ์ควายเผือกเพิ่นที่เพิ่นเป็นอ่าลูกเจ้าสั้นครับลูกสาวเพิ่นครับ ลูกสาวเจ้าสั้นครับเป็นควายเผือก เพิ่นก็เลยมาเสื้อไผ่เพิ่นยังมาแรงมากินข้าวแรงนัดกันมากินข้าวแรงว่าซั่นเลยว่าเออเสื้อไผ่พี่โทนมาพอดีนํกัน
ครับผม
ก็เลยว่าเอออัปเดตให้อ้ายให้ชายเพิ่นเนี่ยกลุ่มสมาชิกหนองหานเฮาเนี่ยแหละครับอยู่
ครับ
ตำบลไหโศกครับ บ้านบ่อคำ ครับผม
ครับผม
ฟาร์มเพิ่นก็ตั้งเป็นเป็นสมาชิกเพิ่นหัดเข้ามาเรียนใหม่ก็เลยมาเยี่ยมอ้ายเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ซื้อมาจากเซียนใหญ่ควายตัวนี้ก็ได้เป็นควายเผือกสูงประมาณร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้าพี่ต้นควายฟันคู่แรก ครับผมเพิ่นก็ว่ามาเบิ่งว่าเพิ่นก็
ครับ
บอกว่าเซียนใหญ่เพิ่นก็ว่าลูกแก้วฟ้า ครับ อันลูก เอ่อออกคลอดเพิ่งคลอดมาวันที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมว่าหั่นนี่เป็นลูกเจ้าสั้นว่าซั่น ก็เลยมาแวะเบิ่งชวนพี่โทนมาพอดีมื้อนี้
ครับผม
เป็นระบบเสื้อไผ่ <laughs> น้อยๆเนี่ยมาเบิ่ง อาจจะเป็นยามมื้อแลง ครับ แต่ว่ามันได้มาแล้วก็เลยว่าอยากอัปเดตให้เพิ่นให้อ้ายให้ชายเรานำ
ครับ
ว่าอยากให้สมาชิก ผู้เพิ่นหัดเลี้ยงใหม่ได้เบิ่งแนวทางว่าเพิ่นเฮ็ดคอกเพิ่นขนาดมือใหม่เพิ่นเฮ็ดคอกนี่ห้วย
ครับผม
มันรู้ก็ของผมบ่ได้ <laughs> รู้ก็คอกผมเลยพี่ต้น
ครับ เรียกว่าพี่น้องคนฮักควายนำกันมาหากันนี่สิ่งแรกคือต้องมาหาคือมาเบิ่งควายงามแม่นบ่ครับ
เพิ่นเฮ็ด ครับผม แม่น ครับเบิ่งกล้วยครับ
เนาะครับบ่ได้เลยครับพี่น้องครับ
เออแม่นครับที่เขาจะว่ามีแต่ซุ่มกล้วยๆเนาะเบิ่งกล้วยอย่างเดียว
ครับ <laughs> ที่สำคัญคือเฮาถ่ายทอดให้พี่น้องเขารับชมพร้อมเนาะ
ครับ แม่นครับ เบิ่ง
นะครับ
ครับ
โอเคครับผมพี่ตัก
นี่ครับความสูงเพิ่นก็เปรียบเทียบเลยร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้านี่ครับ
สูงร้อยสามสิบแปด
ครับสามสิบแปดมีบวกครับก็ต่ำกว่า
นะครับ ครับผม
ครับผมนะครับลูกลูกสาวเป็นลูกเจ้าสั้นครับ
ลูกสาวเจ้าสั้นอายุรับไปได้ครับลูกสาวนี่ครับ
ครับผม อ่าดึงเดือนกับอีก สิบแปด สิบเก้ามื้อแล้วมั้งครับมันออกวันที่สิบเก้าแม่เป็นต้นสิบเก้ากรกฎาคมครับ
พอพอพันธุ์ควายควายดำเนาะพอพอควายดำครับเจ้าสั้นครับ
เดือนกว่าครับ ครับพอพันธุ์ควายดำครับอันนี้แม่ควายเผือกเพิ่นให้ลูกเป็นเผือกครับผม
แต่ว่า
ขวัญเพิ่นดีนะครับมีขวัญพระเจ้านางแท่นผมนี่พญานางแท่นเพิ่นนี่
ครับผม ย่างกันข้างหน้า
งามเลยครับทั้งหน้านะครับโอ้ขนาดครับผม
โอ้หลังดีครับผมเป็นหลังกระดานหลังเป็นตรงครับตัวนี้ครับ
ครับ แม่นครับหลังบอกสี่เหลี่ยมได้อยู่ครับ ถ่ายเพิ่นก็พอโอเคอยู่เพิ่นยังบ่ทันเห็นมิติเพิ่นปานใดเพิ่นต้องสามเดือนพี่ต้นมาเบิ่งมันจังสิมีมิติหนึ่งของเพิ่น
ครับผม เนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็จะมาถ่ายทำเบื้องต้นก่อนเนาะ
ครับก็คือมา
ครับเดี๋ยวสักสองสามเดือนกลับไปเพิ่นใหญ่จักหน่อยครับเป็นสาวจักหน่อยครับพี่น้องครับ
ครับ มาแวะส้มแล้วก็ต้องอัปเดตให้เพิ่นจักหน่อยอัปเดตซอยอ้ายชายเราก็
ครับผมเนาะ
หนึ่งเราก็เฮ็ดอู้อลังการเพิ่นเตรียมจะซื้อแม่บอกเข้ามาใหม่เด้ครับเพิ่นมีเร่งไว้หลาย
ครับ สมาชิก ทั้งหมดครับพี่ตัก
เพิ่นมีอยู่สี่ตัวห้ากับตัวน้อยๆนะครับผม
มีสี่ตัวเนาะ ครับผมเป็นควายดำอยู่สองตัว
ครับ เป็นแม่นเป็นเป็นควายเผือกอยู่กับเมียลูกนี่แหละนอกนั้นก็เป็นควาย
กับแม่ลูกสองตัวก็เป็นสี่นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็หลักๆเพิ่นก็ก่อนจะมาเลี้ยงควายก็จะมีงัวพร้อม
ก็ใช่ครับเพิ่นเพิ่นครับเพิ่นเป็นบราหมันครับเป็นเป็นเป็น
ครับ ประมาณละร้อยครับ เดี๋ยวว่าทนอัปเดต ใต้คลิปครับพี่น้องครับ
ครับแม่นครับ
ให้เราชมพร้อมนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ทายาทพันธุกรรมของ
เจ้าสั้นกับเป็นลูกป๋าปังอะไรครับ
ครับผม
ป๋าปังเป็นลูก
เป็นร้าน
ทายาทหลานหลานป๋าปัง
ร้านป้าปังครับ
สายสายทวดท่องสุก
พอเจ้าสั้นครับผม
ท่องสุกนี่เป็นทวดแล้วนะมั้ง
สายเดียวกันครับพี่น้องครับผม
ครับเขาใจลูกหลานมันได้ดี เลยมีเสียชื่อเสียงมาตลอดเลย
แม่เพิ่นนี่ ครับ
ทวดท่องสุก
แม่เพิ่นงามจังไดครับพี่ตักมักจังไดครับตัวนี้ครับ
คือผมมักตรงนี้คือเพิ่นเพิ่นได้ตัวส่วนหนากับท้องเพิ่นครับ
ครับ
ครับผม ส่วนส่วน หนาลึกตรงอ่าวท้องเพิ่นแม่นครับ
หนาลึกเนาะท้องเพิ่นเนาะ ครับ
ครับกล้วยแม่เผือกเพิ่นก็ ถึงว่าหาความสูงนี่ระดับร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้าแม่สาวนี่มันก็ยากอยู่
ครับ
เพราะว่ากล้วยตัวนี้ก็ถามว่ามันสิไปอีกดีบ่ได้ครับเพราะว่าสี่ร้อยสี่สิบกว่ากันอาจจะมีเพราะว่าเพิ่นคงเขาฟันคู่แรก
ครับ
ลูกสาวตัวแรกครับ กล้วยครับแม่นครับ
ลูกสาวตัวแรกเป็นท้องแรกว่าเถอะ
แม่นครับอายุสามปีกว่าสิ
ว่าง่ายๆครับ
สิย่าง สามปีนิดๆครับ
โอ้ถ่ายดีครับถ่ายดี
กล้วยสามปีกว่า
เนี่ยครับ
ครับ
รอติดตามผลงานเป็นครับพี่น้องครับ
ครับ
ลูกสาวครับ อันนี้อนาคตไกลครับผมตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นไกลๆครับพี่ตาครับ ลูกสาว เพิ่นเป็นไงทั้งหน้าเพิ่น
หน้าเพิ่นกันหน้า หัวง่อน
นี่ครับพี่น้องครับ
ครับหัวง่อนสวยครับหน้าผากเพิ่นหัวง่อนหมอท้องมาแล้วครับเอา
ถ่ายกลุ่มดีนะครับเนาะถ่ายเพิ่น
แม่นครับ เนื้อตัวก็บ่ขี้ลายครับ
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหน้าเพิ่น
ก็มาตามพันธุกรรมพ่อเพิ่นแหละเจ้าสั้นเพิ่นก็ส่งลูกเด่นอยู่
ดอกเขา ดอกเขากำลังออก
แม่นครับ
มีขวัญตรงข้างหน้าเพิ่นพร้อม
ครับแม่นครับผลพญานางแท่นเลยครับตรงนี้กลางเลยเป๊ะเลยครับ
ขวัญขวัญตรง ครับเนี่ยครับพี่น้องครับ
ครับ
แข้งขาดีครับใหญ่ครับ
ครับ
มื้อนี้ก็มีกำลังใจมาหลายครับผมมื้อนี้ครับ
ครับ ครับเห็นผลงานออกมาจังซี่นี่
นะครับมาเพราะว่ามากินข้าวแลงเนาะหลังจากกินข้าวแลงอิ่มแล้วก็มาชมควายนำกันครับมื้อนี้ครับถ้าพี่น้องสนใจไปที่ไหนครับมาเยี่ยมมายามมาชมเฮา
<laughs> ครับ อ๋ออันนี้ก็อ้ายชายเราก็ว่าคันมักอีหลีคันนั่นก็มาหากันมาคุยกันก็ได้ครับ
อ๋อครับผม
ครับติดต่อมาทางพี่เพิ่นหรือว่าติดต่อมาทางผมก็ได้คันเขามาบ่ถูกผมพามาก็ได้บ่บ่บ่มีปัญหาครับ
อ๋อมาเจอพี่น้องสนใจอยากเอาไปพัฒนาเนาะแบ่งปันไปพัฒนา
ครับ แม่นครับก็คันมักอีหลีก็จั่งมาคุยกันครับบ่บ่ได้ว่าได้แพงในสายพันธุกรรมครับ
ครับ มา คุยมาชม ครับโทรมาหาพี่ตักก่อนก็ได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวพี่ตักจะพาพี่น้องพาพา เอฟ ซี เฮามาเบิ่งครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องที่สำคัญคือเนี่ยครับควายเฮาตัวนี้เป็น
ครับ
ลูกสาวครับพี่น้องครับ
<laughs>
อนาคตไกลสามารถต่อยอดได้เลยครับตัวนี้
ครับ หัวง่อนงามแล้วครับง่อนหัวทองมาแล้วครับ
ครับงามครับหูใหญ่ครับ หูใหญ่หน้าผากใหญ่ถ่ายดีครับถ่ายกลมเลยครับพี่ตักแม่เพิ่นก็น้ำนมดีเนาะเบิ่งสังเกตจากเต่าจากรังน้ำนมเพิ่นครับ
ครับ ครับอยากรู้ว่าพัฒนาการเมื่อใดก็ต้องพุ่นล่ะครับสามเดือนสี่เดือนก็สิเห็น
เนี่ยครับพี่น้องครับ ครับผม
อีกมิติหนึ่งเพราะว่าเพิ่นเขาก็ได้เดือนกว่า
ครับ
ลูกควายเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดควายเผือกก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับ
ถือว่ามาดีอยู่ในระดับหนึ่งในการพัฒนาควายอย่างพี่เพิ่นก็เลือกใส่ได้พอถือเพราะเพิ่นเอาเจ้าสั้นมาปรับโครงสร้างเรื่องสูงสายปูต้องสูงเพิ่นก็ระเบิดโครงสร้างพร้อมครับ
ครับ เดินไปเล็กน้อยเราก็สามารถที่จะเอาพ่อพันธุ์ดีๆเนาะ
ครับ แม่นครับต่อไปเขาก็ครับแม่นครับ
มาทับมาผสมได้อีกครับพี่น้องครับ
แม่เพิ่นก็เราแก้วฟ้าครับเพิ่นว่าเป็นลูกของแก้วฟ้าว่าซั่นครับ
อ๋อ แม่เนี่ยเป็นลูกแก้วฟ้า
แม่นครับเพิ่นว่าเป็นลูกของแก้วฟ้า
ครับ แก้วฟ้าก็
ครับ
เบอร์หนึ่งนะครับหรือว่า
ครับ
ต้นๆของบ้านเฮาเลยครับพี่น้องครับมีชื่อเสียงต้นๆของ
แม่นครับแก้วฟ้าก็ถือว่าเด่นคักแล้วครับ
บ้านเฮาเลยครับพญาควายเผือกเฮาเลย
บ้านเรา ครับแม่นครับ
ครับแล้วก็พี่น้องสนใจก็มาชมได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม
อายุหนึ่งเดือน
ที่ถ่ายช่วงกลางคืนนี่อาจสิบ่ชัดคือกลางวันเนาะ
ครับบ่ค่อยชัดแม่นครับคันผู้ใดมาก็มาเบิ่งเยี่ยมเยี่ยมชมเพิ่นยามมื้อเว้นครับอยู่บ้านไหสุกไอ้ตำบลไหสุกอยู่บ้าน
ก็ต้อง ครับผม ตำบลบ้านบ่อคำ
เออบ้านบ่อคำตำบลไหสุกครับแม่นครับ
ตำบลหายโศกนะครับนะ อำเภอหนองหาน
เดี๋ยวเบอร์โทร เบอร์โทรพี่เพิ่นก็เดี๋ยวสิใส่ในกลุ่มสมาชิกหนองหานนั่นล่ะครับ
เรียกว่าเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มสมาชิกหนองหานเฮานะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ เบอร์โทรก็สิ
คนฮักควายเฮานี่แหละครับ
ถ่ายลง ใต้คลิปไว้ให้ของอ้ายเพิ่นครับเพิ่นอยากมา
พัฒนาไปนำกันครับ
ครับ
มาเตือนนี้ครับก่อนจบคลิปครับพี่ตักตอนนี้นะครับผม
ครับ ครับผม
ฝากเส้นทางฝากเบอร์โทร
เอ่อเส้นทางคันมันผู้ผู้ผู้มาทางอุดรนี่เข้ามานี่ปุ๊บนี่เลี้ยวเข้าบ้านกั้งเลยครับเลี้ยวมาเส้นบ้านกั้งนะครับท้ายไอ้ก่อนจะเข้าหมู่บ้านบ้านกั้งมันสิมีเลี้ยวทางเลี้ยวขวาครับตัดเข้ามาบ้านมันสิมีป้ายบ้านอยู่ครับบ้านบ่อคำเลี้ยวขวาตรงเข้ามาตลอดเลยครับมาจนสุดทางสิเห็นป้ายฟาร์มงัวเพิ่นไอ้เนี่ยก็คือ
รอบนึง ครับ เค เอ็น
เค เอ็น เอ็น บ่
เค เอ็นเอ็นเคเอ็นเอ็น
บามันผมก็บ่ถนัดเรื่องงัวเนาะเพิ่น
ครับผม
KNN Farm นะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นผลิตงัวบามันเลือดร้อยอยู่นี่ครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดทั้งสองอย่างมีทั้งงัวทั้งควายได้ทั้งสองอย่างมาเยี่ยมนี่ของอ้ายชายเพิ่น
ครับ ครับ
เพิ่นก็สิเตรียมรองรับแม่บอกควายหลายคอกที่เพิ่นว่างอยู่นี่ประมาณห้าหกคอกเพิ่นว่าสิทุ่มเงินลงใส่อยู่เพิ่นว่า
ครับผม มาเบิงมาชมเนาะมาเยี่ยมชมฟาร์มแลกเปลี่ยนแนวคิดกันครับพี่น้องครับ
ครับครับผม แม่นครับแลกเปลี่ยนแนวคิด
บ่จะเป็นเรื่องงัวเรื่องควาย
ครับได้หมดครับเลี้ยงงัวก็ได้เลี้ยงควายก็ได้ดีหมด
นะครับแลกเปลี่ยนได้เบิดเลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับ
ครับ ได้ทั้งสองอย่างมานี่ได้ความรู้ทั้งสองอย่าง
ครับผม แต่ว่าตัวนี้ก็สนใจกับมาเบิงตัวจริงน้ำมาน้ำทรายเพิ่นได้ครับ
ครับ ได้ครับผม
ครับมื้อนี้บ่าวโทนคนโก้ครับ
ครับผม
จากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะครับก็ขอบคุณพี่ตากันหลายครับผมที่พาบ่าวโทนมื้อนี้ก็ถึงว่าสิมาเด็กมาคำจักหน่อยแต่ว่าก็หนึ่งด้วยเฮามีใจรักเนาะ
ครับผม ครับ ครับ แม่นครับ
นะครับ
ฮักแพงในงัวในควาย
ครับผมก็
เอ้อาชีพปศุสัตว์ว่าง่ายเลย
ไปให้สุดนะครับพี่น้องไปให้สุดนะครับมักแล้วก็ต้องลุยกันต่อไปนะครับบ่ได้เร่งๆเบิ่งแม่พันธุ์ควายงามเฮา
ครับ ครับ
บ่สิเป็นสายเผือกสายเผือกสายดำก็มาชมได้
ครับผู้ใดมักสายเผือกครับ
ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนนะครับ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ สุดท้ายครับพี่น้องครับโควิดก็ขอให้บ่มีโรคมีภัยครับห่างไกลโควิดทุกคนทุกท่านครับ ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีคร
ครับผัม
บ